สวัสดีค่ะพี่กิก๊กนวรัตชัยจุมพูนะคะอดีตเป็นพยาบาลประจำโรงเรียนนะะเอกชนดูแลตัวเองไหมดูแต่ว่าเราทำงานเกินเกินกำลังที่ว่าทำไม่ก็มีความรู้สึกว่าแมรู้สึกพอทำไปแล้วมันเพลินนะะอาหารเทินกับงานการที่ว่าเราป่วยเราเราไม่ดูแลตัวเองนะเป็นอันตรายมากจนกระทั่งปีประมาณปีหกหนึ่งนะคะคือตัวเองไอแต่คิดว่า อาจจะไอเพราะแพ้เพราะช่วงนั้นมี PM 2.5ด้วยนอนไม่ได้นะฮะนอนนอนต้องผุดลุดผุดนั่งไอมากไอจนเจ็บหน้าอกอะฮะแล้วตรงตรงซี่โครงตรงนี้ฮะมันจะมีมีกระดูกโผลมาหน,หน่อยๆคือมันมันโนนออกมาฮะมันเขียวๆไอแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างโตอคอคุณหมอซีทีสแกนก็มาเจอถุงลมป่งพองสองข้าง ทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหมไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณหมอให้ยามันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะ,ะฮะด้วยด้วยอาการมันเป็นมากน้ําหนักลดลูกสาวคนเล็กไม่พ้นยี่สิบสี่เองเข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะที่จริงคําพูดลูกสาวเนี่ยะมากระตุ้นเราทําให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นนะเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้น วันหนึ่งก็มาเจอน้องอ่าน้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็น้องเขาบอกว่าพี่คกต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นโพลิตินอ่านะก็พี่ก็ลองทานดูประมาณ 3- 5ถึงวันอะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่านอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสักมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดฮะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ทานอาหารเริ่มได้แล้วพี่ก็กลับไปขอ ซีทีสแกนอีกคือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอแล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบจะปกติสึกว่าเรามัตตะวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือหนึ่งอาหารนะฮะสองการออกกำลังกายพี่วิ่งสายผ่านวันละชั่วโมงก็อยากให้ทุกคนว่าชีวิตอะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม